กับเพื่อนเพื่อนนี้ไปกิน ยามาก่อนข้าวกินขนมโคครับเพื่อนกันกัน
นี่
เบ้งเบ้งก็เหนียว ของมะพร้าวแข็ง
อืม
ดำเบ้ง เนี่ยครับ
กลมๆทำไม
<laughs> แล้วน้องจะทำขนมโคไม่ใช่เหรอลูก
ดูจักกีตาร์
อ่าทำขนมโคต้องปั้นกลมๆใช่ไหมครับ
บ้านกลมๆทำไมอ่ะ
จะทำอะไรดีอ่ะ
อ่า อ่าบอกเพื่อนๆเร็วต้องปั้นเป็นวงกลมครับ ปั้นเป็นวงกลมไหมครับ แล้วเอาน้ำตาลใส่ตรงกลาง อยู่นั่นอะไรอ่ะ
เออมีวัวด้วย
มี
ยังมีวัวด้วย
มีวัวด้วย
อ๋อมีวัวด้วย
อ่า
น้องจะปั้นวัวนะ
ให้วัว
เอามีวัวด้วย
โอ้ ปั้นวัวแล้วก็น้องโก้ครับ
นี่มีวัวด้วย
เออมีวัวด้วย
โคก็วัวเลย
นี่
เออมีวัวด้วย
วัว นี่วัว
เอามา
เห็นไหม
เออ
ปาปั้นให้มาเร็ว
เอ๊ะ
มาปาปั้นให้มาวัวมา
เอาอ้ำเร็วอ้ำเร็ว
เอาอย่าง
เกี่ยวอะไร ฮะ ไอติมเก่าแก่อยู่ไหน
เนี่ย